The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะนะเรื่องราวดีๆที่สามารถจะฟังผ่านทาง The Family Podcast นะคะดิฉันโสมนสิทธิสมานรายงานตัวค่ะเราพบกันด้วยเรื่องราวดีๆนะคะที่จะมาส่งต่อให้กับทุกคนในครอบครัวนะคะเราเป็นแม่เจเนอเรชันที่2นะคะ Mom Gen 2เนี่ย นะคะก็ต้องดูแลทั้งบทบาทของการเป็นแม่ของลูกแล้วก็เป็นลูกของแม่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อทุกคนในครอบครัวนะคะกับรายการ Mom Gen 2ค่ะนะคะวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ดิฉันจะมาพูดคุยแล้วก็นำข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังนะคะก็เป็นเรื่องที่ ทุกครอบครัวต้องเผชิญอยู่แล้ว นะคะจะมากจะน้อยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องเผชิญกับลูกนะคะก็คือ ลูกอาจจะต้องทำผิดเนาะเป็นเรื่องปกตินะดิฉันว่ามนุษย์ทุกคนน่ะเคยผิดพลาดทั้งนั้นแหละเคยทำผิดทั้งนั้นแหละนะคะเพียงแต่ว่าตอนเป็นมนุษย์ตัวเล็กนะหรือว่าถ้าเป็นลูกเล็กลูกวัยซน นะแล้วก็ทำผิดพลาด นะถ้าทำผิดพลาดแล้วคุณพ่อคุณแม่จะต้องลงโทษเนี่ยลงโทษอย่างไร นะคะวันนี้จะมาชวนพูดถึงเรื่องของการลงโทษนี่แหละค่ะนะคะเพราะว่าการลงโทษต่างๆเนี่ยถามว่ามันมีความจำเป็นไหมในครอบครัวดิฉันคิดว่ามันก็ยังมีความจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่าเราจะลงโทษลูกแบบไหน นะคะก็ไม่ว่าจะลงโทษลูกแบบไหนก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าลงโทษลูกด้วยความรัก นะวันนี้ตั้งใจ เหลือเกินนะคะที่จะมาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในประเด็นเรื่องนี้แล้วก็อยากจะตั้งโจทย์ถามตั้งแต่ตอนต้นก่อน นะคะคุณลองสำรวจตัวคุณเองก่อนว่าคุณเป็นพ่อแม่แบบไหน คุณจะหงุดหงิดแบบไหนคุณจัดการยังไง อันนี้ฉันลองตั้งโจทย์ดูนะคะว่า สมมุติว่าลูกของคุณนะเอาเป็นวัยซนก่อนไม่ฟังคุณน่ะ แล้วคุณเริ่มหงุดหงิด นะแล้วก็บอกให้พูดอะไรก็ ไม่ทำตามคือมันมาถึงช่วงที่มันปี๊ดอะ อารมณ์ปี๊ดเนี่ย มันขึ้นแหละ คุณหงุดหงิดแหละคุณจะเลือกทำข้อไหน ข้อแรกเลย ทนไม่ได้ มาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอทนไม่ได้มันก็ตวาดเสียงดังใส่ลูกทันทีไงเพราะว่าต้องการให้ลูกฟังต้องการให้ลูกหยุด ต้องเชื่อฟังพ่อแม่หยุดทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้น ทนไม่ได้ค่ะตวาดเสียงดังใส่ลูกทันทีอันนี้คือข้อที่1คุณเป็นพ่อแม่แบบนี้ไหม ข้อที่2พูดไม่เชื่อใช่ไหมสักป้าบแล้วกัน <laughs> สักป้าบคือ ตีเลยมือไวไงเป็นพ่อแม่ที่มือไวนะไม่ใช่ตวาดแต่ตีเลย นะคะข้อที่3คุณเลือกวิธีเดินหนีไปเลย ปล่อยลูกอยู่ตรงนั้นคนเดียว นะเดินหนีไปเลยแล้วกัน หรือคุณเป็นข้อที่4ก็คือคุณทำมันทุกข้อนั่นแหละ ทั้งตวาดทั้งป้าบนะคะแล้วก็ปล่อยลูกเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็เดินหนีไปเลย นะคะถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่เข้าข่ายไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่งหรือเป็นทุกข้อที่ยกตัวอย่างมา ก็ขอให้รับรู้ไว้นะคะว่าคุณกำลังสอนให้ลูก ของคุณเนี่ยมีภาพจำของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็อาจนำไปสู่การเติบโตที่มีปัญหาก้าวร้าวต่อไปได้ คือดิฉันหยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาฝากคุณผู้ฟังเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกของเราจะเติบโตไปเป็น เด็กวัยรุ่น จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในวัยทำงานแบบไหนเนี่ย มันสะท้อนตั้งแต่ตอนเขาตัวเล็กๆนะคะเขาจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือไม่ก้าวร้าวเนี่ย มีผลมากๆจากเรานี่แหละค่ะคนเป็นพ่อแม่ นะคะซึ่งดิฉันอยากจะหมายรวมไปถึงปู่ย่าตายายด้วย นะทุกคนในครอบครัวมีบทบาท นะคะเป็นเหมือนตัวอย่างแบบอย่างที่ดีของลูกหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำโทษลูกนะซึ่งวันนี้ขอพ่วงคำว่าทำโทษด้วยความรักเนี่ยต้องคุยกันในครอบครัวค่ะ นะเราต้องคุยกันในระดับผู้ใหญ่นะปู่ย่าตายายว่าเราอยากลงโทษลูกด้วยความรักต้องทำยังไงนะคะก่อนหน้านี้ดิฉันอ้างอิงแล้วกันเคยมีผลสำรวจจากหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal เขาเคยพูดถึงเรื่องของการลงโทษนะคะว่าพ่อแม่หลายคนที่พยายามจะหลีกเลี่ยงการลงโทษลูกด้วยการตี ส่วนใหญ่แล้วมักจะหันมาตวาดหรือว่าตะโกนใส่ลูกแทนเพื่อที่จะอบรมวินัยให้แก่เด็กๆนะคือแสดงให้ลูกรู้ว่าพวกเขาโกรธ นะคะโดยผลการสำรวจเนี่ยพบว่า3ใน4ของพ่อแม่เนี่ยจะตะโกนกรีดร้องใส่ลูก1ครั้งต่อเดือนคือมันต้องเกิดข้อพิพาทนะแล้วก็ต้องตวาดใส่ลูกเนี่ย1ครั้งต่อเดือนจิตแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าการขึ้นเสียงหรือว่าส่งเสียงดังเพื่อดึงความสนใจให้ลูกฟังหรือเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่าการทำเช่นนั้นเป็นเหมือนการปิดประตูการสื่อสาร คือทันทีที่คุณเริ่มส่งเสียงดัง พวกลูกๆก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดชัตดาวน์ ปิดการฟังเลย นะคะแล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้เขาก็บอกว่าเด็กที่มักโดนพ่อแม่ตะคอกอยู่เสมอเนี่ย มีแนวโน้มจะมีปัญหาด้านพฤติกรรม นะจะตามมาด้วยอาการซึมเศร้าและเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ ไม่มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง นะคะแล้วก็ยังเพิ่มเติมอีกนะคะมีข้อแนะนำนะคะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกเริ่มแผงฤทธิ์นะคะทางที่ดีให้คุณกระซิบนะคะเพราะว่าวิธีการสื่อสารแบบเนี้ย นะคะจากที่พวกเขาได้ยินตามปกติพวกเขาจะหยุดพูดและสนใจฟังคุณนะเด็กๆอยากรู้มากๆว่าคุณจะกระซิบอะไร เห็นไหมเขาไปทำงานวิจัยในเชิงว่าใช้เสียงเสียงยิ่งดังเนี่ยลูกยิ่งชัดดาวลูกไม่ฟังแต่ถ้าคุณกระซิบเนี่ย เขาจะเงี่ยหูฟังเลย มันตรงกันข้ามเลยอะนะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเป็นเคล็ดลับที่ดีเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงโทษลูกนะคะด้วยวิธีไหนก็เป็นเรื่องของ คนที่เป็นพ่อแม่ยุคนี้คือแน่ใจละค่ะว่าหนักใจไม่น้อยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการพูดเรื่องการลงโทษเนาะบางคนก็พูดเรื่องการเฆี่ยนการตีนะคือการเฆี่ยนการตีมันเป็นการสร้างรอยร้าวแล้วก็พฤติกรรมฝังใจทำให้เด็กมีโอกาสซึมซับเอาพฤติกรรมก้าวร้าวได้เพราะฉะนั้นก็ก่อนหน้านี้ก็มีการรณรงค์นะไม่ให้มีการลงโทษด้วยวิธีการแบบนี้นะคะแม้ว่าจะได้ผลในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังเห็นปัญหานี้อยู่นะคะคือบางทีพ่อแม่ไม่ตีลูกแต่ว่ามาใช้วิธีดุด่าต่อว่าด่าทอนะตวาดเสียงดังใส่สุดนะคือสุดท้ายก็คือเด็กไม่เจ็บตัวไงแต่ก็กลายเป็นเจ็บใจแทนนะเพราะแผลที่เจ็บใจนี่แหละค่ะที่มันมักจะฝังอยู่ในความทรงจำทำให้เด็กมักเครียดกลายเป็นเด็กเก็บกดหรือว่ากดดัน หรือว่าต่อต้านด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะซึ่งมันก็ต้องย้อนมาดูที่พื้นนิสัยของเด็กด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่าวิธีแก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือก่อนที่จะลงโทษลูกพ่อแม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์ภายในบ้านก่อนดิฉันคิดว่าอันนี้มันเป็นไฟสำคัญนะเป็นไฟบังคับเลยอะนะว่าการกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยเป็นการสอนให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่รวมไปถึงวินัยและการอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะคะเป็นการสอนให้ลูกรู้ว่าเมื่อมีกฎเกณฑ์ภายในครอบครัวก็ต้องปฏิบัติตามเช่นเมื่อลูกเล่นของเล่น นะคะเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าคือเก็บของเล่นเข้าที่ว่างั้นเถอะนะถ้าลูกไม่เก็บก็แสดงว่าไม่ทำตามกฎกติกาผลที่ตามมาก็คือถูกลงโทษด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่มีกฎกติกาภายในบ้าน พอเวลาลูกเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บเข้าที่พ่อแม่บอกให้ไปเก็บของเล่นลูกก็อาจจะเพิกเฉยไม่สนใจแล้วก็ไม่ยอมทำตามเพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อแม่ก็จะรู้สึกโกรธไงไม่พอใจที่ลูกมีพฤติกรรมแบบนี้ก็เริ่มโกรธแล้วก็ต่อว่าในขณะที่ลูกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องทำไง ถ้าไม่ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบางทีท้าทายต่างหากนะคะยิ่งเห็นพฤติกรรมที่โกรธของแม่เนี่ย เด็กบางคนก็ ฮ่าฮ่าฮ่าอยากท้าทายก็มีนะคะจนท้ายสุดแล้วจากเรื่องเล็กๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องบานปลายไปในที่สุด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คนเป็นพ่อแม่ต้องพยายามกำหนดกฎเกณฑ์กติกาก่อนกำหนดกฎเกณฑ์ก่อนที่จะนำไปสู่การลงโทษหรือว่าการทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีอะไรบ้างล่ะกำหนดที่เราควรจะกำหนดกฎเกณฑ์กติกาภายในบ้านเริ่มง่ายๆเลยค่ะนะดิฉันมีอยู่ 6-7 ข้อนะคะข้อแรก กฎกติกาต้องชัดเจนปฏิบัติได้และเข้าใจง่าย นะลองดูค่ะนะคะมันต้องชัดเจนต้องปฏิบัติได้แล้วก็เข้าใจง่ายข้อที่2ถ้าลูกโตพอแล้วบางเรื่องก็ควรให้ลูกได้มีส่วนร่วมในการกำหนดกฎกติกาภายในบ้านด้วย นะคะพอเขาเริ่มโตอ่ะ ก็เอาลูกมาพูดด้วยว่าเอาละต่อไปนี้ต้องเก็บของเล่นนะลูก ถ้าเก็บของเล่นถ้าไม่เก็บแล้วจะเป็นอย่างไร ให้เขามีส่วนต่อการกำหนดด้วยนะคะเป็นการสร้างแนวร่วมไปด้วยข้อที่3นะคะกฎกติกาต้องมีเหตุผลค่ะเหมาะสมกับวัยของลูกด้วยนะคะคือต้องเหมาะสมกับวัยของเด็กที่จะปฏิบัติได้ไม่บังคับให้เด็กทำตามความต้องการของพ่อแม่อย่างเดียว ข้อที่4นะคะควรสร้างทางเลือกเพื่อให้เด็กมีโอกาสเลือกหรือตัดสินใจด้วยตัวเองตามมาด้วยข้อที่5เมื่อวางกฎกติกาแล้วต้องใช้แล้วก็ยึดถืออย่างสม่ำเสมอ นะคะคือวางกฎแล้วปรากฏว่าพ่อแม่ก็หย่อนยานเองอะแล้วเราไม่ใช้เองก็ไม่ได้นะคะต้องพยายามยึดถืออย่างสม่ำเสมอด้วยข้อที่6นะคะสร้างขั้นตอนของการทำโทษเมื่อผิดกติกา นะเริ่มจากเตือนทันทีเมื่อลูกทำผิดกฎหรือกำหนดบทลงโทษเป็นขั้นตอนโดยต้องรับรู้ร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกตั้งแต่แรกเลยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะชื่นชมอันนี้คือชื่นชมเมื่อลูกปฏิบัติได้ตามกฎกติกาที่วางไว้ นะพ่อแม่ต้องจัดการอารมณ์ของตัวเองก่อนถ้ากรณีที่ลูกไม่เชื่อฟัง ต้องมีเทคนิคในการลงโทษที่เหมาะสมกับวัยของลูกด้วย นะต้องดูวัยของลูกเป็นหลักนะคะอย่าลืมว่าเมื่อกำหนดกฎกติกาแล้วก็ต้องบอกสมาชิกทุกคนในครอบครัวให้ยอมรับร่วมกันด้วย นะคะโดยเฉพาะปู่ย่าตายาย นะคะที่จำเป็นเหลือเกินค่ะที่ต้องคุยแล้วก็บอกให้ท่านได้ทราบด้วยว่าเรามีกฎกติกาภายในบ้านอยากให้ท่านให้ความร่วมมือด้วยไม่ใช่เพื่อใครเพื่อหลานของท่านเพื่อลูกของเรานะคะเพราะฉะนั้น ถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาเช่นลูกไม่ปฏิบัติตามกฎนะคะพ่อแม่ก็ต้องเตือนลูกว่าลูกกำลังฝ่าฝืนกฎนะลูก ให้พูดด้วยท่าทีที่อ่อนโยนไม่ใช่น้ำเสียงที่ดุดันและถ้าหากลูกไม่เชื่อฟังแล้วก็เริ่มท้าทายพ่อแม่ก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียค่ะ ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน นะคะแล้วก็ถ้าพ่อแม่มีอารมณ์โกรธหรือว่าโมโหแล้วเนี่ย ต้องรีบจัดการกับอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะใช้วิธีสลับบทบาทพ่อหรือแม่ ใครที่สามารถรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ดีกว่าก็เป็นคนนั้นไป นะถือเป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อแม่ที่ต้องตระหนักนะคะแล้วก็ช่วยหาทางให้ลูกจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย นะลูกของเราก็อาจติดพฤติกรรมโมโหร้ายหรือว่า คือกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ไปจนโตก็ได้นะคะสิ่งสำคัญอีกประการค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยพ่อแม่จำเป็นเหลือเกินนะคะที่ต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กด้วย นะพ่อแม่ควรรู้ว่าลูกของเราเป็นเด็กอย่างไรนะมีพื้นนิสัยแบบไหนนะยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุไหม หรือว่าพื้นฐานเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่านะถ้าพ่อแม่เข้าใจธรรมชาติของลูกเนี่ยการจัดการก็ต้องคำนึงถึงธรรมชาติของลูกด้วย นะถือว่าเป็นเทคนิคเนาะของคนเป็นพ่อแม่ที่ต้องรู้ให้เท่าทันแล้วก็มีไหวพริบ นะให้เท่าทันลูกด้วยเพราะว่าบางครั้งลูกของเรานะบางคนมีลูก2คนเนี่ย ทำผิดเรื่องเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้วิธีการลงโทษแบบเดียวกันแล้วจะได้ผลเหมือนกัน นะคะคือบางคนเนี่ยใช้วิธีการนี้กับอีกคนนึงเนี่ยต้องใช้อีกวิธีการหนึ่งนะคะหรือว่าเราลงโทษแบบเดียวกันสุดท้ายเนี่ยผลของมันก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เราต้องเข้าใจเขาถึงบอกไงคะว่าพื้นฐานนิสัยของลูกเนี่ยมีส่วน นะคือพื้นเดิมที่มีมา การเลี้ยงดูก็ด้วยการจัดสภาพแวดล้อมก็ด้วย นะคะมันมีความละเอียดอ่อนมากเลยในการที่จะสร้างมนุษย์คนหนึ่งให้เติบโตขึ้นไปนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมว่าการลงโทษทุกครั้ง ลูกเขาจะรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ว่าการลงโทษของพ่อแม่เนี่ย เป็นการลงโทษด้วยอารมณ์โกรธหรือลงโทษด้วยความรักนะคะเป็นการลงโทษด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าระงับโทสะไม่ได้ นะคะเพราะว่า ผลภายหลังของการลงโทษลูกเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพฝังใจประทับตรึงใจเขาไปตลอดชีวิตเลยล่ะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการลงโทษลูกด้วยความรักนะคะไม่ใช่ความโกรธค่ะ นะเรื่องนี้มีความสำคัญมากนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยถ้าเราทำมาตั้งแต่ลูกยังเล็ก พอลูกค่อยๆโตขึ้นเนี่ยเขาจะเรียนรู้เรื่องกฎกติกาการอยู่ร่วม นะคะแล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือถ้าเราคำนึงถึงวัยแล้วก็ธรรมชาติของลูกนะเวลาเขาเติบโตขึ้นไปอาจจะเพิ่มกฎกติกาที่มากขึ้นซับซ้อนขึ้นนะคะแล้วก็ให้ลูกมีส่วนต่อการมากำหนดกฎเกณฑ์กติกาภายในบ้านด้วยนะพอโตขึ้นเนี่ยปัญหาต่างๆมันยังมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่า มันจะไม่มากนะมันมีอยู่แต่มันน้อยกว่า นะน้อยกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะแล้วก็ปล่อยตามสภาพไปเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะในเทคนิคการจัดการเทคนิคในการดูแลลูกเทคนิคของการลงโทษลูกนะคะก็ keyword ของรายการ Mom Gen 2ในวันนี้นะคะในตอนนี้ก็คือโปรดลงโทษลูกด้วยความรักค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ